ใครๆ ก็รู้ว่าตึกคณะเก่าที่ถูกทิ้งร้างมานานที่ม.ปทุมธานีน่ะมีเรื่องเล่าแปลกๆ มานานแล้ว บางคนก็ว่าเคยเจอเงาคนเดินผ่าน บางคนก็ได้ยินเสียงปริศนา แต่เรื่องที่ฉันจะเล่าไม่ใช่แค่ตำนานปากต่อปาก แต่มันคือเรื่องที่ฉันกับเพื่อนเจอมากับตัวจริงๆ คืนนั้นฉันกับเพื่อนอีกสองคน คือฟ้ากับอาร์ตตัดสินใจจะเข้าไปลองของพิสูจน์อาถรรพ์ในตึกนั้น ตึกเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยเถาวัลย์ปกคลุม ให้ความรู้สึกวังเวงตั้งแต่เราก้าวเท้าเข้าไปข้างใน เราพยายามทำตัวกล้าหาญเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ ไฟฉายส่องกระทบกับเศษซากเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ ที่วางเกลื่อนกลาด ฝุ่นหนาเตอะจนหายใจลำบาก จู่ๆ อากาศก็เย็นเยือกขึ้นมา ทั้งๆ ที่เราอยู่ในช่วงฤดูร้อน แล้วเราก็ได้กลิ่นธูปจางๆ ลอยมา ทั้งๆ ที่ไม่มีใครจุด ฟ้าบอกว่ารู้สึกเหมือนมีใครเดินตามหลังตลอดเวลา ส่วนอาร์ตก็สาบานว่าได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ คล้ายเสียงคนกำลังท่องหนังสืออยู่ในห้องเรียนร้าง พอเราเดินมาถึงโถงทางเดินชั้นสอง ตรงหน้าห้องสมุดเก่าที่ประตูปิดสนิท จู่ๆ เสียงเพลงบรรเลงเปียโนแผ่วๆ ก็ดังขึ้นมาจากข้างใน เป็นเพลงเดียวกับที่เพื่อนร่วมคณะคนหนึ่งเคยเปิดฟังประจำ ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อน แล้วประตูห้องสมุดก็แง้มออกช้าๆ เผยให้เห็นเงาร่างคนนั่งอยู่ตรงโต๊ะอ่านหนังสือด้านใน เงาร่างนั้นหันมา ดวงตาของมันเป็นสีดำสนิท มีน้ำตาไหลเป็นทางเหมือนกำลังอ่านหนังสือด้วยความโศกเศร้า แล้วเสียงกระดาษพลิกก็ดังขึ้น พร้อมกับเสียงสะอื้นไห้เบาๆ เราสามคนไม่รอช้า วิ่งออกมาจากตึกนั้นโดยไม่คิดชีวิต ตั้งแต่วันนั้นฉันก็ไม่เคยกลับไปที่ตึกนั้นอีกเลย แต่ก็ยังได้ยินเรื่องเล่าจากคนอื่นว่า ในคืนเดือนมืด บางครั้งก็จะมีเสียงเปียโนบรรเลงแผ่วๆ ดังมาจากตึกนั้น และบางคนก็เห็นเงาคนนั่งอ่านหนังสืออยู่ริมหน้าต่างเสมอ เหมือนกับว่าวิญญาณเหล่านั้นยังคงเฝ้ารอคอยที่จะได้เรียนรู้ หรือทำสิ่งที่ค้างคาให้สำเร็จ อาถรรพ์ตึกร้างม.ปทุมธานี ยังคงเป็นที่ซ่อนวิญญาณนักศึกษาที่ยังคงวนเวียนไม่ไปไหน